ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ตามติดชีวิตพ่อช่วงนี้ทำบ้านสวนบ้านไร่บุญมากนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานช่างเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ขึ้นเสานะคะ ขึ้นเสานี้เนาะ ข้างบนนะคะ ครบทุกเสาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังทำตรงนี้นะคะ ตีเตรียมที่จะมุงหลังคาค่ะนะคะ นี้นะคะ กำลังเตรียมนะคะ เตรียม ไม้หลังคานะคะ ก็ถือว่าไวนะคะ วันนี้นะคะ วัน ขึ้นโครงสร้างข้างบนนะคะ วันแรกนะคะ ตัวข้างบนนะคะ ถือว่าค่อนข้างไวค่ะ ทีมงานมืออาชีพนะคะ ก็พ่อก็ได้แต่ ช่วยดูแลอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่ได้ขึ้นนะคะ เนาะ ทีมงานมืออาชีพนะคะ นี่นะคะ อัปเดตให้ชมนะคะ หน้างานวันนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ เสาขึ้นครบแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะ หลังคานะคะกำลังตี นะคะ ตี เพื่อเตรียมมุงหลังคา เดี๋ยวเจ๊บทยอยอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ วันแรกของการขึ้นโครงสร้างข้างบนนะคะ ข้างบน นี่นะคะ อันนี้พ่อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คอยอยู่ข้างล่าง นี่นะคะ อันนี้ ตรงกลางนะคะ ตรงกลางตรงนี้จะประมาณสามเมตร สามเมตรกว่านะคะ สามเมตรสามสิบห้านะคะ ค่อนข้างไวนะคะ ทำงานค่อนข้างไว เนี่ยนะคะ อันนี้พอนะ นะคะ นี่ ค่อนข้างไวนะคะ นี่เลยนะคะ พอจะเตรียมทุกอย่างนะคะ เพื่อที่ช่างมาถึงก็ เก็บนะคะ เก็บไม้ขึ้นประกอบได้เลยนะพ่อจะเตรียมทุกอย่างเลยค่ะ เตรียมเสา เตรียมไม้ หลังคาไม้คานนะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกอย่าง เตรียม ครบหมดนะคะ แล้วก็ทีมที่เขาจะขึ้นหลังคานะคะ ทีมช่างที่ขึ้นหลังคา ก็ขึ้นวันนี้นะคะ วันแรกนะคะ ของการขึ้นโครงสร้างข้างบน ถือว่าไวค่ะ ถือว่าไวมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อัปเดตหน้างานนะคะ อัปเดตหน้างาน ให้ชมค่ะ บ้านไร่บุญมากนะคะ ตามติดชีวิตพ่อช่วงนี้นะคะ นี่พ่อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คอย อยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ เตรียมทุกอย่างครบนะคะ พร้อมขึ้นเลย เห็นนะคะ อัปเดตหน้างานนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทั้งพ่อแล้วก็เจี๊ยบเนาะนะคะ อีกไม่นานเกินรอจะได้ชมแบบสมบูรณ์แบบนะคะ เนาะเดี๋ยวเจี๊ยบอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ ค่อนข้างไวนะคะ ค่อนข้างไว เพราะว่ามืออาชีพนะคะ ก็ โครงสร้างข้างบนขึ้นวันนี้วันแรกนะคะ เจี๊ยบยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ ยืนอยู่ส่วนหน้านะคะ ก็จะเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดชัดเจน ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อแล้วก็เจี๊ยบเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ